เมฆก็มาบดมาบังแล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง
ก็ถือโอกาสดีมากนะครับตอนนี้นะครับ
YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนด้านข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดธาตุบ้านเมืองบางตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายนะครับซึ่งทางเทศบาลตำบลวัดธาตุเนี่ย
ขอเสียง
ได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ตบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำหรือว่าสาวหางเครื่องหมู่สี่นะครับบ้านวังยางใต้นะครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งมีขบวนต่างๆเข้าร่วมในปีนี้จำนวนห้าขบวนจาก สิบสาม หมู่บ้านครับ
วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบสามนาฬิกา ณ บริเวณถนนด้านหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดธาตุ บ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลตำบลวัดธาตุ โดยมีประชาชนชาวตำบลวัดธาตุทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งปีนี้มีหมู่บ้านนำขบวนแห่บั้งไฟเข้าร่วมประกวดจำนวน ห้า หมู่บ้านด้วยกัน นายปราโมทย์สุขสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุกล่าวว่างานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลวัดธาตุถือเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนหกนะครับโดยความร่วมมือของหมู่บ้านต่างๆในเขตตำบลวัดธาตุทั้งนี้เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เมื่อถึงเดือนหกก่อนเข้าสู่ฤดูทำนานะครับชาวบ้านจะได้พร้อมใจกันจัดทำบั้งไฟจัดขบวนแห่บั้งไฟและจุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งตามความเชื่อเป็นการขอฟ้าขอฝนจากพญาแถนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อให้ชาวนาได้มีน้ำเพาะปลูกนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสนุกสนานสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียงอีกด้วยเป็นการส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของเทศบาลตำบลวัดธาตุในการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยมีขบวนแห่และขบวนบั้งไฟเข้าร่วมประกวดจำนวน ห้า ขบวน ประกอบไปด้วยขบวนแห่บ้านทิพธานี บ้านโพงาม บ้านเบิดน้อย บ้านวังยาง และบ้านหนองนาเมืองครับ
บรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะคะ
ต่อด้วย
ท่านบอกว่าพิธีกรพูดจริงค่ะ ของพี่น้องชาวตำบลวัดธาตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่สี่วังยางใต้นะคะ หมู่สิบเอ็ดวังยางเหนือนะคะ โดยมีท่านผู้ใหญ่พิพัฒน์นะคะ บรรณรักษ์หมู่สิบเอ็ดนะคะ ท่านสมที่ท่านได้ให้การสนับสนุน ในการจัดกิจกรรมที่จะส่งเข้าประกวดในวันนี้นะคะ
พอจะถึงฤดูนะครับหน้าฝน
งานของนายไก่นะคะ
งานนี้นะครับถ้าไม่มีคู่นี้จะไม่
โอฮโอลาโอฮโอ โอมะโทปะโม ไหนพี่ใดก็เงื่องบาปพี่ นี่แต่จริงแต่แต่เอิกเจ้าของ ได้ มาไทยหน้าปูหก บัวตกลงมาคุ้ยหน่อยกูนอน นอนนอน
นะคะวรคันนะคะ คุณผากามาศนะคะ
ต่อด้วยเป็นพานพุ่มดอกดาวเรืองนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ วันนี้ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ